ในบรรยากาศอบอุ่นของกองถ่ายเพียงเธอ ชาวด้อมถึงกับต้องซูมอินกันแบบขั้นสุด เมื่อหลิงออมมาในลุคหัวจุ๋ม นั่งแนบข้างกันราวกับแม่เหล็กขั้วเดียว ไม่มีใครยอมห่างจากใครแม้แต่คืบเดียว ท่วงท่าที่ทั้งคู่โน้มเอนเข้าหากันอย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้หลายคนเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะมันไม่ใช่แค่ความใกล้ชิดแบบเพื่อนร่วมงาน แต่มันคือความเคยชิน ที่ผ่านการอยู่ด้วยกันนานพอ จนไม่มีความเกรงหลงเหลืออีกแล้ว แต่ทันทีที่พี่หลิงเหลือบเห็นว่า มีกล้องกำลังแพนมาโฟกัสที่เธอกับน้องออม ร่างบางที่ก่อนหน้านี้ยังพิงกันอยู่ดีๆกลับสะดุ้งโยง ราวกับเพิ่งรู้สึกตัวว่า โอ๊ะ ลืมตัวไป แล้วก็รีบเอียงตัวออกห่างจากคนน้องแบบไวแสง เล่นเอาชาวด้อมตาไว สังเกตเห็นและยิ่งตีความสนุกเข้าไปอีก เพราะถ้ามองในมุมความสัมพันธ์ จังหวะแบบนี้มันคืออาการของ คนที่เผลอแสดงความเป็นเจ้าของ โดยไม่รู้ตัว แล้วก็รีบกลบเกลื่อนเมื่อรู้ว่ามีสายตาคนอื่นมองอยู่ ความใกล้ชิดแบบไม่รู้สึกผิดที่ตัวเองใกล้มากขนาดนั้น กับอาการตกใจเมื่อมีคนเห็น มันบอกได้อย่างเดียวว่า ความรู้สึกมันลึกกว่าที่คนอื่นรู้ และในจังหวะที่หลุดออกมานั่นแหละ คือความจริงใจที่หลุดจากการควบคุม หลิงออมไม่ได้แค่สนิทแต่คือคนที่อยู่ใน วงโคจรพิเศษของกันและกัน แบบที่ไม่ต้องพูดก็รู้ว่า เขารักกันมาก